บัดนี้ จักแสดงธรรมะ เป็นเครื่องอบรม ในการปฏิบัติ อบรมจิต ในเบื้องต้น ก็ขอให้ทุกท่าน ตั้งใจ นอบน้อมนมัสการ พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ตั้งใจถึงพระองค์ พร้อมทั้งพระธรรม และพระสงฆ์เป็นสรณะ ตั้งใจ สำรวมกายวาจาใจ ให้เป็นศีล ทำสมาธิในการฟัง เพื่อให้ได้ปัญญา ในธรรม การปฏิบัติ ทำสมาธิ ก็เป็นการปฏิบัติ ทำจิต ให้ ตั้งมั่น อยู่ใน ความสงบ อาศัย อารมณ์ แห่งสมาธิ เป็นเครื่อง ทำจิตให้สงบ และ เมื่อได้สมาธิ คือความที่จิตตั้งสงบ ก็น้อมจิตที่ตั้งสงบนี้ เพ่งพินิจ นามรูป ให้เห็นนามรูปเป็นไป ให้เห็นอาการของนามรูปคือเกิดดับ เป็นปัญญา ฉะนั้น ความสงบ จึงเป็นที่ต้องการของสมาธิ และนำให้ได้ปัญญา ความสงบกับปัญญา จึงต้อง อาศัยกันเป็นไป และปัญญาดังกล่าวนี้ ก็ต้องหมายถึง ความรู้ความเห็นในสัจจะ คือ นามรูปเอง และ อาการของนามรูปที่เป็นไป สัจจะนั้น จึงหมายถึง สิ่งที่มีอยู่เป็นไปอยู่ นามรูป ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นไปอยู่ อาการของนามรูป ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่เป็นไปอยู่ เป็นสัจจะ ความรู้ความเห็นที่เข้าถึงสัจจะ เป็นปัญญา ต้องอาศัย ความสงบ คือจิตที่ตั้งสงบ จึงจะ รู้จึงจะเห็น ในสัจจะ คือสิ่งที่มีอยู่เป็นไปอยู่ อันได้แก่นามรูป และอาการของนามรูป ดังกล่าวนี้ ความสงบนั้น ต้องอาศัย อารมณ์ ของสมาธิ อันจะนำจิตให้สงบ และเมื่อจิตสงบแล้ว ก็ไม่ต้องอาศัยอารมณ์ของสมาธิ อยู่กับความสงบนั้นได้ ฉะนั้น หากจะถามว่า สมาธิ คือความตั้งจิตมั่น ตั้งอยู่ในอะไร เมื่อตอบโดยตรง จึงต้องตอบว่า ตั้งอยู่ในความสงบ จิตที่ตั้งอยู่ในความสงบนี้แหละ เป็นสมาธิในพุทธศาสนา แต่หากตอบว่า ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ที่เรียกว่าสมถกรรมฐาน จะเป็นอานาปานสติ สติกำหนดลมหายใจเข้าออก หรือกายคตาสติ สติที่ไปในกาย หรือแม้สติปัฏฐานทั้งสี่ ตามดูตามรู้ตามเห็นกายเวทนาจิตธรรม ก็เป็นการตอบ โดยอาการของสมาธิ ที่มีต่างๆตามอารมณ์ของสมาธินั้นๆ ซึ่งอารมณ์ของสมาธินั้นๆ ต่างเป็นอาการของสมาธิ แต่ก็เป็นเครื่องช่วย ที่จะนำจิตให้ตั้งสงบ อันเป็นตัวสมาธิแท้ ฉะนั้น ในการปฏิบัติธรรมสมาธิในเบื้องต้น จึงต้องอาศัย กำหนดอารมณ์ของสมาธิ กำหนดกาย กำหนดเวทนา กำหนดจิต กำหนดธรรม เป็นต้น และ เมื่อ จิตกำหนด อารมณ์ของสมาธิเหล่านี้ ก็ทิ้งอารมณ์อื่น มาตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิเท่านั้น จึงต้องอาศัย วิตก ที่แปลว่าความตรึก อันหมายถึงยกจิตตั้งไว้ในอารมณ์ของสมาธิ วิจารความตรอง อันหมายถึง ประคองจิต ให้ตั้งอยู่ในอารมณ์ของสมาธิ ทิ้งอารมณ์อื่น ให้มีวิตกมีวิจาร อยู่ในอารมณ์ของสมาธิเท่านั้น เมื่อ จิตตั้งสงบไม่ได้ ก็ต้องอาศัยวิตกวิจาร ในอารมณ์ของสมาธิ คอยนำจิตมาตั้งไว้ในอารมณ์ของสมาธิ คอยประคองจิตไว้ในอารมณ์ของสมาธิ ทิ้งอารมณ์อื่น ให้จิตอยู่ในอารมณ์อันเดียว และเมื่อ จิตตั้งสงบได้แล้ว ก็ละวิตกละวิจาร เมื่อละวิตกละวิจารเสียได้ ก็ละอารมณ์ของสมาธินั้นๆได้ จิตตั้งอยู่ในความสงบ ตั้งสงบ ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร จึงไม่มีลมหายใจเข้าลมหายใจเข้าออกกำหนด ไม่มีกายที่กำหนด ไม่หรือไม่มีกายไม่มีเวทนาไม่มีจิตไม่มีธรรมที่กำหนด ตั้งอยู่ในความสงบเท่านั้น ไม่มีวิตกไม่มีวิจาร ตั้งสงบ ดังนี้คือตัวสมาธิที่ละเอียดขึ้น ฉะนั้น จึงควรทำความเข้าใจ ว่าตัวสมาธิที่แท้จริงนั้น พึงมีลักษณะดังนี้ และ อารมณ์ของสมาธิ แม้ข้อใดข้อหนึ่ง ก็นำไปสู่ ตัวสมาธิ คือจิตที่ตั้งสงบได้ และเมื่อจิตตั้งสงบได้ ก็นำไปสู่ปัญญา ที่เป็นตัวรู้ตัวเห็น ในสัจจะดังกล่าวนั้นได้ ดังเมื่อจิต มีวิตกมีวิจารอยู่ ในลมหายใจเข้า ในลมหายใจออก ก็เป็นกายานุปัสสนา ตามดูตามรู้ตามเห็นกาย มีวิตกมีวิจาร อยู่ในลมหายใจเข้าลมหายใจออก ซึ่งเป็นกาย และเมื่อ กายสงบ เวทนาก็ปรากฏ ก็มีวิตกมีวิจารอยู่ใน เวทนา และ เวทนามีก็มีไป มีสติรู้เห็น เวทนา ที่มีอยู่เป็นไปอยู่ และในขั้นนี้ ก็เป็นปีติ เป็นสุข ซึ่งรวมเป็นสุขเวทนา เพราะเมื่อ จิตตั้งสงบ กำหนด วิตกวิจารอยู่ในกายลมหายใจเข้าลมหายใจออก จิตได้สมาธิ คือตั้งสงบได้ ก็ย่อมจะมีปีติมีสุขเป็นผล เป็นธรรมดา ใครๆทำสมาธิเมื่อจิตได้สมาธิ ดังกล่าว ก็ย่อมจะได้ปีติได้สุขซึ่งเป็นตัวเวทนา ฉะนั้น เมื่อได้ปีติได้สุขซึ่งเป็นตัวเวทนาขึ้นมา ก็กำหนดวิตกวิจาร ในเวทนา แต่ไม่ให้เวทนามาปรุงจิต ให้ชอบหรือให้ชัง หรือว่าให้หลง รู้อยู่แต่ว่าเวทนามีอยู่ ก็สักแต่ว่าเวทนา ไม่ให้เข้ามาปรุงจิต หากเข้ามาปรุงจิตก็คอยสงบเอาไว้ไม่ให้ปรุง ก็เป็นอันสงบ ชอบสงบชังสงบหลงในเวทนา รู้ว่าเวทนามี ก็สักแต่ว่าเวทนา เมื่อเป็นดังนี้ ตัวจิตเอง ก็จะปรากฏ ชัดขึ้น เหมือนอย่างเป็นจิตที่ ไม่มีปีติไม่มีสุขอะไร เป็นจิตที่เป็นตัวรู้อยู่ รู้อยู่ที่ไม่ข้องแวะกับเวทนา ไม่ชอบไม่ชังไม่หลงในเวทนา เวทนามีก็มีไป ไม่ชอบไม่ชังไม่หลงไม่ติดในเวทนา เป็นจิตที่ปรากฏเหมือนอย่างไม่มี ปีติไม่มีสุข ที่เป็นตัวเวทนาดังกล่าว ก็ให้ วิตกวิจารอยู่ ในจิต ที่เป็นไปอยู่ดังนี้ และ ถ้าหากว่า จิตที่เป็นไปอยู่ดังนี้ เหมือนอย่างไม่มีสุขไม่มีปีติ ก็อาจจะปรากฏเป็นความแห้งแล้ง ไม่แช่มชื่น เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้อง รับเอาปีติเอาสุขมาคอยปรับพรมจิตให้แช่มชื่นขึ้นตามสมควร อย่าให้แห้งผาก แต่ว่า ก็เพียงเพื่อที่จะ ทำจิตให้แช่มชื่นขึ้น และเมื่อจิตแช่มชื่นขึ้น ก็หมายความว่า จิตเสวยสุขจิตมีสุข ก็ทำจิตให้ตั้งสงบยิ่งขึ้น ตรงนี้เป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่า จิตที่ ไม่ให้ ปีติและสุขมาปรุงนั้น เหมือนอย่างจิตที่ไม่มีปีติไม่มีสุข ก็อาจจะคล้ายกับบุคคล ที่เหมือนอย่างไม่ได้บริโภคอาหาร ร่างกายก็สูบซีดหมดกำลัง จิตที่เหมือนอย่างไม่มีปีติไม่มีสุข ก็เป็น จิตที่แห้งผาก ไม่มีกำลัง ฉะนั้นร่างกายก็ต้องบริโภคอาหาร จึงมีกำลัง จิตก็จะต้องเสวยสุข ต้องมีสุขจึงจะมีกำลัง จึงจะแช่มชื่น หรือจึงจะชื่นบาน เมื่อเป็นดังนี้ ก็ต้องทำความเข้าใจว่า ไม่ใช่หมายความว่าให้จิตไม่มีปีติไม่มีสุขอะไรทั้งหมด เป็นแต่เพียงว่า ไม่ให้ปีติไม่ให้สุขนั่น มาปรุงจิตให้ชอบให้ชังให้หลงเท่านั้น แต่ต้องให้จิตเสวยสุข มีสุข เหมือนอย่างเป็นบุคคลก็ต้องบริโภคอาหาร แต่ว่าไม่ให้มีตัณหาในอาหาร ไม่ให้ติดในอาหารเท่านั้น แต่ต้องบริโภคอาหารเพื่อบำรุงกาย จิตก็ต้องบริโภคสุขเพื่อบำรุงจิต ให้แช่มชื่นให้ผ่องใส เมื่อเป็นดังนี้ ก็จะต้องมีสุขคอยชโลมจิต ให้ชื่นบานให้ผ่องใส แต่ไม่ให้ปรุงจิตให้ชอบให้ชัง เหมือนอย่างบริโภคอาหารดังกล่าว ไม่ให้มีตัณหาในอาหารไม่ให้ติดในอาหาร แต่ก็ต้องบริโภคอาหารเพื่อบำรุงกาย ก็ต้องให้จิตบริโภคสุข เพื่อบำรุงจิต และเมื่อจิตมีสุขก็ทำจิตให้เป็นสมาธิยิ่งขึ้น และคอยเปลื้องจิตไว้ นิวรณ์อะไรโผล่เข้ามาก็ต้องเปลื้องออกไป ไม่ให้นิวรณ์ตั้งอยู่ในจิต ให้จิตตั้งบริสุทธิ์อยู่ ดังนี้ก็ต้องมีวิตกมีวิจารอยู่ ในจิตดังกล่าว และเมื่อมีวิตกมีวิจารอยู่ในจิตดังกล่าว จิตก็จะตั้งสงบยิ่งขึ้น เป็นสมาธิยิ่งขึ้น ก็เป็นจิตตานุปัสสนาสติปัฏฐาน ตั้งสติตามดูตามรู้ตามเห็นจิต เป็นการปฏิบัติสมาธิตามแนวสติปัฏฐาน แต่อาศัยอารมณ์ของสมาธินั่นแหละ ข้อใดข้อหนึ่งดำเนินขึ้นไป ดังอาศัยลมหายใจเข้าลมหายใจออกดำเนินขึ้นไป ไม่ทิ้งลมหายใจเข้าลมหายใจออก ดำเนินขึ้นไปเป็นกายเป็นเวทนาและเป็นจิตดังกล่าว แต่ว่าสมาธินั่นละเอียดขึ้น สมาธิขั้นกายาก็ขั้นกาย มาขั้นเวทนาก็ละเอียดเข้ามาขั้นจิตนี้ก็ละเอียดเข้า จิตก็ตั้งสงบยิ่งขึ้น นี่เป็นตัวสมาธิ ตั้งสงบ คือตั้งอยู่ในความสงบ อาศัยอารมณ์เป็นเครื่องนำ และก็ทิ้งอารมณ์ขึ้นมาโดยลำดับ จับกายก็คือมีวิตกมีวิจารในกายแล้วมาจับเวทนา ก็มีวิตกมีวิจารอยู่ในเวทนาแล้วก็จับจิตมีวิตกมีวิจารอยู่ในจิต เพื่อผลคือให้จิตตั้งสงบ ซึ่งเป็นตัวสมาธิแท้ ต่อไปนี้ก็ขอให้ตั้งใจฟังสูตรและตั้งใจทำความสงบสืบต่อไป